ของดีที่ต้องบอกต่อ แม่นกว่ากูรู แม่นกว่าทุกสำนักทีเด็ด กับโปรแกรมวิเคราะห์บอลที่แม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์จากสถิติจริง ทั้งจำนวนการยิงประตู อันดับในลีก รวมถึงอัตราต่อรอง คำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ได้ทุกคู่ ทุกลีก และยังมีทีเด็ดและบอลชุดให้ด้วย รับรองแม่นกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สนใจรับโปรแกรมทักไลน์ได้เลย แจกฟรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามีนัดกันเนาะ ห้าทุ่มตรงนะคะ เวลาไทย มาให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กันหน่อยค่ะ โค้ชย่องวรวุฒิศรีมาคะพานักเตะเนี่ยเดินทางไปถึงที่ดูไบกันแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ ก็ถือว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์ดูไบคัพที่จะเป็นการเตรียมทีมก่อนที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจะไปป้องกันแชมป์ซีเกม มารวมไปถึงชิงแชมป์เอเชียของ ยู ยี่สิบสาม ด้วยนะคะอ่ะแต่เรามาพูดถึงดูไบคัพในครั้งนี้กันก่อนว่ามีใครไปบ้างหลายคนก็อาจจะได้เห็นแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นพวกเกียรติพล อุดม กรวิทย์ ทสา ธีรศักดิ์เผยพิมาย อิรฟานดอนเลาะพวกนี้นะคะ อนุศักดิ์ใจเพชร ก็จะเป็นนักเตะชุดที่ที่ที่เล่นด้วยกันในในชิงแชมป์อาเซียนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโค้ชโย่งก็มองว่านี่มันไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของการปรับตัวอะไรเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเอ่อในในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยก็คือ เป็นการคุมทีมของโค้ชซันบาดอร์แล้วมาครั้งนี้ก็เป็นโค้ชโย่งนะคะที่จะคุมเอ่อเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยที่เราจะเจอกับกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบสาม กาตาร์เองถือว่าฟอร์มดีนะคะ เพราะว่าพวกเขาเองเพิ่งจะจัดทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเอ่อ แล้วก็ได้แชมป์ไปด้วยในรายการนั้น ซึ่งแน่นอนว่านักเตะส่วนใหญ่เองพวกเขาก็มีนักเตะที่อยู่ในชุด ยู ยี่สิบสาม ครั้งนี้เนี่ยอยู่ด้วย และยิ่งด้วยความพอเขากำลังจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกอะปามก็เลยมองว่าเหมือนเขาอยากวัดผลกับทีมอื่น แล้วก็อยากจะให้ชาติอื่นๆได้รู้ว่าเอ่อพวกเขามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเป็นชาติที่เอาฟุตบอลมาเป็นหลัก แล้วก็สามารถเป็นเจ้าภาพได้ในครั้งนี้ คือปามมองว่ากาตาร์เล่นแบบ เล่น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 แบบมีความดุดันดี แต่ถ้าเกิดไปดูในเกมเอ่อสองนัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แพ้ทางซาอุดิอาระเบียตลอดเลยนะคะ แม้ว่าจะเป็นเกมกระชับมิตรก็ตาม ส่วนทีมชาติไทยเองถามว่าสลับแพ้ชนะเสมอมาเนี่ย แต่ว่าปามองว่าเด็กๆชุดนี้เนี่ยกำลังค่อยๆเข้ากันมากขึ้น ค่อยๆที่จะกลมกล่อม แต่ว่าคุณก็ต้องกล้าเล่นมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจในแท็กติกในเรื่องของเกม แล้วก็การมองเกมให้มันขาดมากขึ้นกว่านี้ในที่ผ่านมา อย่างตัวเจ้าธีรศักดิ์เผยพิมายนะคะ ที่เพิ่งจะยิงให้กับการท่าเรือเนาะ นัดแรกอายุแค่สิบเก้า น้องก็บอกนะคะว่าตอนที่ติดทีมชาติไทยครั้งแรกอะคือไม่มีประสบการณ์เลยที่ไปเล่นชิงแชมป์เอเชีย ไม่เคยติด ยู สิบเก้า อะไรอย่างนี้มาก่อน ยู สิบหก ยู สิบเก้า อะไรไม่เคยติดกับเขา แล้วก็มาติด ยู ยี่สิบสาม เลย มันก็เลยมีความไม่มั่นใจไอการจะง้างเท้ายิงประตูในแต่ละครั้งเนี่ย น้องก็บอกว่าก็ยังมีความประหม่าอยู่ แต่พอยิงให้การท่าเรือได้แล้ว เชื่อว่าน่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยธีรศักดิ์เผยพิมายจะได้ลงนำทัพด้วยอะปาล์มคิดว่า เอ่อ ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในวันนี้เนี่ยก็น่าจะนำทัพโดยธีรศักดิ์ กรวิทย์ไหม สิทธิโชคพาโสพวกนี้เอ่อในแนวรับก็น่าจะมีพวกอนุศักดิ์ใจเพชรอันนี้น่าจะได้ลงแน่นอนนะชิสนุพงศ์อิลฟานดอเลาะพวกนี้ปามว่าก็น่าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทนะคะส่วนทางฝั่งของทีมชาติกาตาร์ที่เขาใส่ชื่อมาแล้วก็คาดว่าสื่อเขาคาดว่าน่าจะลงในวันนี้นะคะก็มีทั้งพวกลอฟฟี่มัตเจอร์อาเมดอัลกาเนฮีนะคะพวกนี้ชื่อก็คุ้นๆกันอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้บามองว่าน่าจะเสมอกันขอให้เป็นเสมอแล้วกันนะคะสำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วก็กาตาร์เพราะว่าในการเจอกันสองนัดหลังสุดเองทีมชาติไทยเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีเอ่อสองนัดสองนัดหลังสุดที่เจอกันกับกาตาร์นะคะถ้าเอาไวๆนี้เนี่ยก็เมื่อตอนปี สองพันสิบแปด ไทยเสมอกับกาตาร์ หนึ่งหนึ่ง นะคะในเอเชียนเกมปี สองพันสิบแปด ซึ่งมันก็ไม่ไม่ใช่ชุดนี้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดจะย้อนไปมากกว่านั้นอีกก็คือปี สองพันสิบสี่ อุ่นเครื่องไทยเนี่ยชนะไป สองศูนย์ แต่ปามองด้วยว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว รู้เขารู้เรากันทั้งหมดและก็เลยให้เป็นเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งเหมือนเดิมแล้วกันเชื่อว่าคู่นี้น่าจะเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะสำหรับทัวร์นาเมนต์นัดเปิดสนามดูไบคัพเนาะแล้วก็อีกคู่หนึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยบอลส่วนใหญ่มันก็เข้าสู่ช่วงฟีฟ่าเดย์แล้วอะเนาะเราก็เห็นกันว่าทางฝั่งโซนยุโรปเองเขาก็มีเริ่มเข้าเริ่มออกถอนตัวนะคะอ่ะอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งขอให้เป็นลีกบราซิลแล้วกันค่ะพาไมรัสนะอืมเอ่อวซันพาไมรัสจะเจอกับอีทัวโนนะคะให้พาไมรัสแล้วกันนะคะชนะ สองศูนย์ แล้วก็อีกคู่ฝากไปตามในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Preview.